ทุกคนยังจำยูโร สองพันยี่สิบ ที่จัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ไหมครับ ระหว่างทัวร์นาเมนต์ถึงจบทัวร์นาเมนต์เนี่ย ผมก็ได้ยินและอ่านข่าวเจอชื่อชื่อหนึ่งมาบ้างครับ ว่ามีเด็กอายุ สิบแปด ปีเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติสเปน และคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์อีกด้วย คือทีมชาติสเปนผมสนแค่นักเตะในดวงใจของผมอย่างเตียโก้ อัลคันทาร่า ที่ทัวร์นาเมนต์นั้นใส่เบอร์สิบด้วยซ้ำ แต่กลับต้องมานั่งเป็นสำรองเด็กอายุ สิบแปด อหย่างวะ แต่ผมก็พอจะรู้นะว่าเขาอยู่กับบาร์เซโลนา จนมาถึงการเปิดฉากของฟุตบอลในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ผมก็ตั้งตารอดูทีมที่ตัวเองเชียร์ในฤดูกาลนั้น เพื่อนผมที่เชียร์บาร์เซโลนาเนี่ย ไอเนี่ยมันบอกกับผมว่า เฮ้ย ไปดูบาร์ซ่ากัน มีเด็กคนนึงอยากให้มึงดู ผมก็เลยถามว่า ใครวะที่มึงว่า และเด็กคนนั้นชื่อว่า เปรดี้ ผมไม่คิดว่ามีเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปีคนไหนทำได้ดีเหมือนเปรดี้ในรายการใหญ่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นยูโรฟุตบอลโลกหรือโอลิมปิก ฟอร์มการเล่นของเขาวิธีการอ่านเกม วิธีเข้าหาพื้นที่ คุณภาพหรือบุคลิกภาพของเขา ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน แม้แต่อันเดรส อิเนียสตาด้วยซ้ำ ลุยส์ เอริเก้กล่าว